นี่นะ วันละ 1,500 ฟองนะ อือหือ นี่ นี่โอ้โห puklak channel นะครับวันนี้ puklak channel เรามาอยู่กันที่ชลบุรีนะครับวันนี้ผมอยู่ที่แหลมแท่นนะแต่ว่าอันนี้คือเขาเรียกว่าWalking Street บางแสนนะครับ ผมจะพาทุกท่านมาดูนี่เลยเดี๋ยว อลังการมากแบบผมเดินเข้ามาปุ๊บผมตกใจ <laughs> นี่ เดี๋ยวเอางี้ให้ดูกระทะก่อนดูกระทะนี่ก่อนนะ โอ้ไม่เคยเห็นกระทะอะไรมันจะอลังการบิ๊กเบิ้มขนาดนี้ โอ้ ปกติเราเห็นแบบธรรมดาเนาะ มาเจอนี่แบบ แม่ค้าอันนี้หูไว้ทำอะไรเอาไว้เคนยกเหรอ
ใช่ค่ะใช่ใช่
ต้องใช้เคนยกเลย
ไว้เยอะ
โอ้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดานะครับ แล้วก็นี่ให้ดูนี่ก่อน ให้ดูแป้งเขาอย่างนี้เลยโอ้ ไปเดี๋ยวเราเข้าไป สวัสดีทักทายคุณแม่ค้ากันนะครับไปเลยครับ นี่นะแม่ค้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอถ่ายคลิปหน่อยนะครับ
ค่ะได้ค่ะตามสบาย
ตามสบายเลยเมื่อกี้โอ้โหเมื่อกี้เดี๋ยวนะ แอบมองเห็นหอยแม่ค้าใหญ่มากเอาแม่ค้าเอาไปนู่นแล้วนี่โอ้โห ให้ดู หอยตัวเบ้อเริ่มเลย นะครับ นี่นะเดี๋ยวนะ นี่โอ้โหไม่จกตาร้านนี้ใหญ่จริงใหญ่จริงนี่นะ โอ้โห มันจะใหญ่อะไรขนาดนั้น นี่นะก็อันนี้ผมอยู่ที่ร้านรัตน์หอยทอดนะครับ พนมสารคามนะแล้วก็เดี๋ยวเบอร์ตามนี้เขารับออกงานนอกสถานที่ด้วยแล้วก็อันนี้จะเป็นเบอร์โทรเดี๋ยวผมใส่เบอร์โทรไว้ให้ที่คำอธิบายใต้คลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ขายกล่องเท่าไหร่ครับเนี่ย
60ค่ะ
กล่องละ60 บาทนะ
ค่ะกินอิ่ม
อิ่มจุกบอกเลยนี่นะโอ้โห อันนี้ขายวันไหนบ้างครับเนี่ย
ขายวันศุกร์กับวันเสาร์ค่ะ
วันศุกร์กับวันเสาร์
ค่ะใช่
นะครับเพราะว่าตลาดนี้มีวันศุกร์กับวันเสาร์
ถูกต้องค่ะ
นะครับแล้ววันอื่นไปขายที่ไหนเอ่ย
วันอื่นนอนค่ะ
นอน
ไม่ใช่วันอื่นก็ขายที่พนมสารคาม
อ๋อ
วันอาทิตย์พนมเมืองใหม่
พนมเมืองใหม่นะครับ
จ้า
นะเดี๋ยวผมลงไว้เผื่อใครแบบว่าเอ้ยไม่สะดวกมาศุกร์เสาร์นะก็เดี๋ยวจะได้ตามไปทานได้
ค่ะได้ใช่ใช่
นะครับ
มีงานอะไรก็ติดต่อได้จ้า
นี่ มีงานเลี้ยงบริษัทนะผู้ใหญ่ใจดีดูอยู่ก็ติดต่อได้เลยนะครับ
จ้า จ้า
ต้องติดต่อล่วงหน้านะเผื่อเพราะว่าร้านนี้
ใช่ค่ะใช่ใช่
คิวค่อนข้างเยอะ <laughs> มานี่เดี๋ยวกำลังจะขึ้นกระทะใหม่นะครับ
หอยทอดค่ะ กล่องเท่าไหร่คะ60 บาท
นี่เดี๋ยวผมเปิดมุมกว้างให้ดูโอ้โหนี่ อือหือ นี่ให้ดูนะ โอ้โหนี่โอ้โหอลังการมาก อันนี้กี่ฟองกี่ฟอง
อันนี้ประมาณ15ฟอง
15กระทะละประมาณ15ฟอง
ค่ะ อันนี้กระทะเล็กกระทะเล็ก
กระทะอันนี้เล็กเหรอ
คือว่าเราทำชุดเล็ก
อ๋อชุดเล็กชุดเล็ก
ใช่แต่ถ้าเกิดว่า คนเริ่มเยอะเราก็จะทำมากขึ้น
อ๋อก็จะทำมากขึ้นนะครับ
ใช่ใช่
อันนี้คือทยอยก่อนนะ
ทยอยทำทีละน้อยทีละน้อยค่ะ เพราะว่ากระทะหนึ่งได้ประมาณ20กว่ากล่อง
กระทะนึงได้ประมาณ20กว่าห่อ
ค่ะใช่
20กว่ากล่อง
ค่ะใช่
นะ นี่ใช้ไข่วันหนึ่งประมาณกี่ฟองครับเนี่ย โอ้ถึงกับกุมขมับเลย
ค่ะเพราะว่าตอนนี้ไข่แพงมากไง
ไข่แพงใช่ไหม
ค่ะใช้วันละ50กว่าบาท
50กระบะหมายถึง
50 กว่าบาท
ไอ้50แผง
50แผงใช่
50แผง ก็คำนวณให้ผมหน่อย <laughs> นะ
3 5 15วันละ1,500
ฮะ
1,500ฟอง
1,500ฟอง โอ้ จะเป็นลมไม่เคยเห็นเยอะขนาดนี้ ใช้ไข่วันละ 1,500 ฟองนะครับ เยอะมากเยอะมาก นี่คือต้องนั่งต่อกันอย่างนี้เลยนะ ตอกไม่หยุดไม่หยุดเลยนะครับ สั่งได้เลยนะครับเอาอะไรดี
สั่งได้เลยนะ ตัวจริง
นี่อันนี้ผัดไม่ได้หยุดเลยนะครับผัดต่อเนื่องนะ ตลาดที่เริ่มกี่โมงครับเนี่ย
ก็4 โมงอะค่ะ
4 โมง4 โมงมาอร่อยกันได้แล้วนะครับ
ใช่ค่ะใช่ใช่4 โมงมาได้เลย อากาศนี้กำลังดี
ไม่ร้อนนะวันนี้นะ
ใช่ค่ะอากาศกำลัง
อากาศกำลังแบบนั่งทานชิวๆนะครับแล้วก็ที่นี่เขามีโต๊ะให้นั่งทานด้วย
มีค่ะมีโต๊ะมีดนตรีให้ฟังด้วย
มีโต๊ะมีดนตรีให้ฟังด้วยนะครับมีอาหารอร่อยมากมาย
ใช่ใช่ อาหารอร่อยทุกอย่าง
นะโดยเฉพาะหอยทอดร้านนี้ <laughs> นี่เลย ร้านหอยทอดอันนี้ขึ้นชื่อนะ คือดังในโซเชียลเลยนะครับร้านนี้
นี่หอยนี่
นี่ให้ดูตัวนี้โอ้ มันใหญ่มาก เต็มคำเต็มคำนะครับบอกเลย
เดี๋ยวต่อไปเราต้องดูหอยหวานเดี๋ยวเผื่อหอยหวานติดมาแล้วมีอะไรนะ ที่เม็ดอะไรนะ
อ๋อคล้ายๆไข่มุกใช่ไหม
เออใช่มันเคยมีด้วยนะ
<laughs> เคยมีใช่ไหม
ใช่เคยมีติดมา
เห็นเขาบอกขายราคาแพงอยู่นะ
แพงแพง เราก็ไม่ได้สนใจหรอก
แต่เราไม่รู้ <laughs>
เราไม่รู้เราไม่รู้ต่อไปเราต้องเพ่งมองแล้ว
แต่ตอนนี้เรารู้แล้ว
เรารู้แล้ว
<laughs> นี่นะครับ วันละ 1,500 ฟองนะครับอันนี้คือตักกันแบบไม่นับเลยนะ อือหือ นี่สาดกันสาดหอย <laughs> สาดหอยใส่กระทะนะ แต่พูดถึงกระทะอย่างนี้ก็ทอดใช้ รอบหนึ่งก็ไม่นานนะ ใช่ไหม
ถ้าเกิดทำน้อยอะไม่นานถ้าเกิดทำประมาณเนี้ยไม่นานจะแป๊บเดียวแต่ถ้าเกิดทำประมาณสัก20กว่ากล่องคือเต็มกระทะเลยอะใช้เวลาประมาณ10นาที
ถ้าทำน้อย อ๋อ อ๋อใช้เวลาประมาณ10 นาที
10นาที15นาทีได้อยู่
ครับ
อันนี้เราทำขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะคน
เพราะคนยังไม่ค่อยนี่เท่าไหร่เพิ่งตลาดเพิ่งเปิด
ค่ะใช่ เดี๋ยวพอรอบดึกแล้วก็ เต็มเลย
เต็มเลย ครับ
สั่งได้เลยนะคะ
เมื่อกี้ใส่ลงไปแล้วไม่พอใจ
ใส่เพิ่มอีก
ใส่เพิ่มอีก <laughs> นะ
สั่งได้เลยนะคะ ช้อนตะเกียบหยิบไปด้วยนะคะช้อนตะเกียบมียัง เอาไปด้วยนะ หอยทอดสั่งได้เลยนะคะ สั่งได้เลยนะคะ กี่กล่องจ้า สั่งได้เลยนะคะ
นี่นะอันนี้ให้ดูปริมาณถังแป้ง <laughs> ถังใหญ่มากนะครับ นี่นะ
สั่งได้เลยนะคะเราก็จะทำเยอะขึ้น
เยอะขึ้นใช่ไหมอันนี้เท่าไหร่
อันนี้ประมาณ10กว่ากล่องอยู่
10กว่ากล่องอยู่นะครับ
เดี๋ยวทำให้10กว่ากล่อง20กว่ากล่องแล้วกัน
ตอนนี้เดี๋ยวจะทำเพิ่มให้ดูใช่ไหม มาดูกันนะครับ ตอนนี้ลูกค้าเข้าไม่หยุดเลย
พี่ปู
อือหือ
สั่งได้เลยนะคะ 60ค่ะ สั่งได้เลยนะคะกี่กล่อง 60เขียนด้านหน้า จ้าเขียนด้านหน้านะคะ สั่งได้เลยนะ 60ค่ะ เก็บบ้านนี้นะคะ สั่งได้เลยนะคะ
เดี๋ยวอันนี้แหวกทำไม <laughs> แหวกเพื่อทำอีก
สั่งได้เลยนะ
สองชุดโอ้
สั่งได้เลยนะคะ60ค่ะ
เจ๊บอกอันนี้ไม่สะใจนะเดี๋ยวน้องดูอันนี้ <laughs> นี่โอ้ นี่ดูตักไข่ตักไข่โอ้โหนี่นะ อันนี้แบบเอาแบบไม่นับเลยนะ นี่โอ้โห
สั่งได้เลยนะคะ
นี่อันนี้กระทะนี้ประมาณ20กว่า กล่องนะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดู เข้าไปใกล้ๆเข้าไปใกล้ๆนี่โอ้
สั่งได้เลยนะคะ สั่งได้เลยนะคะ
นี่นะ
60จ้ะ
อลังการใหญ่ยักษ์ ต้องยกให้เลยนะร้านนี้นะครับ
สั่งได้เลยนะจ๊ะ
สั่งได้เลยนะครับตามสบายเลยนะฮะ
60ค่ะ สั่งได้เลยนะคะ
นี่ฮะ
เก็บด้านหน้านะคะ ยังไม่อยากเลยยัง เขาจะหาของกินก่อนของ
โอ้โห กระทะนี้ นี่นะกระทะยักษ์นะกล่องบิ๊กเบิ้มนะ
สั่งได้เลยนะคะกล่องเท่าไหร่คะ60ค่ะ ไปเลยกี่กล่อง
นี่นะครับโอ้โห
กี่กล่อง กล่องค่ะ เก็บด้านหน้านะ
เลือกกล่องไม่ถูก <laughs>
เยอะ
เยอะจะเอากล่องไหนดี <laughs> สั่งได้เลยนะครับ
60ค่ะ เก็บด้านหน้านะคะ
โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะฮะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ puklak channel ด้วยนะครับแล้วก็จะพาทุกท่านนะครับไปเสาะแสวงหาของกินของอร่อยนะครับตามสตรีทฟู้ดถนนคนเดินตามท้องตลาดนะครับ
สั่งได้เลยนะคะ
ทุกที่ ทั่วไทยทุกจังหวัดนะครับ โอเคคลิปนี้แม่ค้าขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับนี่โอ้ยดูวันนี้ชอบมากชอบมากอันนี้ <laughs> โอเคครับสวัสดีครับ